สวัสดีครับ กับข้าวบ้านทวดวันนี้นะฮะในช่วงยามบ่ายแบบนี้นะฮะ อ่า ระหว่างที่รอ แม่บ้านนะครับ แม่บ้านบอกว่า จะทำก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้ ในตอนเที่ยงนะฮะให้เด็กๆกินด้วยนะครับ เราก็เลย เดินชม สวนรอนะครับ ว่ามีผลไม้อะไร สุกแล้วบ้าง นะครับ นี่ จะให้ดูนะฮะนี่ครับ ก็จะมี นี่นะฮะ รอรอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวที่แม่บ้านทำ แต่หน้าตาเป็นไงน่ากินหรือเปล่านะครับ เริ่มแล้วนะครับ นี่ครับ คือน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวของเราแล้วก็เจียวกระเทียมเรียบร้อยนะครับ เตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับแหม ดูแล้วน่าอร่อยมากๆนะครับ เห็นตีนไก่แล้วน่ากินมากๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน ได้แล้วครับเป็นยังไงบ้างก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น น่าอร่อยใช่ไหมครับ ไงฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ